สวัสดีครับช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็วางลงไปแล้วจะได้แดกหรือเปล่า <laughs> ดูก่อนจะมีปูมีปลาไหม วางลงไปแล้วอวนก็ไม่สามัคคีกันมวนมวนเมียนหมดแล้วเนาะวางโยเยโยกเยกโยนเยหมดแล้ว <laughs> น้ำไม่ดีน้ำไม่ดีน้ำมันไหลแรงน้ำมันเชี่ยว น้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าปลาวางลงไปแล้ว ได้กินมันก็ดีถ้ามาได้กินก็มาได้กินนะเนี่ย <laughs> ทุบเข้าไปน้ำทุบเข้าไปทุบเข้าไปน้ำอ่ะ ทุบเข้าไปทุบเข้าไป ได้กินก็ได้กินแต่ไม่ได้กินก็ไม่ได้แดก เนี่ยวางเต็มกันหมดแล้ววะ ได้กินไหม นี่แหละทะเลครับว่าทะเล เวลามีก็มีมากเวลาไม่มีมันก็ไม่มี เรียกว่าทะเล ลึกมันกว้างนะ จะได้กินก็ได้กินมาได้กินก็แล้วดูเอาไปก่อน <laughs> ธรรมชาตินะ เราก็หาแล้วแต่ เครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มัน ที่ก็หาไม่เจอเหมือนกัน ทีก็มันโลกมันสูญมันหายไปไหนหมดป่า <laughs> บางวันก็เอาจนไม่หมดบางวันก็ไม่มี มาหลายวันแล้วไม่มีป่า ดูทิวทัศน์สวยงามของทะเลไปก่อน เผื่อว่า เมื่อเราจะจับได้ได้อยู่ได้กินกับเขามั่ง ถ้าไม่ได้กินก็เข้าบ้าน ไม่ได้กินก็เข้าบ้านเลย ดูวิวไปก่อน ดูวิวไปก่อน วิวที่สวยๆ งามๆ ของทะเล ดูอย่างอื่นมันเครียดมามากแล้ว ปลาก็ไม่ได้วันนี้ เครียดอย่างแรงเลย ดูวิว ดูทะเล ดูสิ่งสวยๆ งามๆ วิวทิวทัศน์ ให้มันบรรยากาศดีๆ จะไม่เครียด <laughs> เราไปจดจ่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันก็ไม่ได้ ความเครียดความอะไรเราเริ่มเข้ามา ถาโถมเข้ามาก็มีความเครียดความอะไรนะ เราดูสิ่งสวยๆ งามๆ ของทะเลไปก่อน บรรยากาศดีๆ ธรรมชาติดีๆ สวยๆ งามๆ ก็จิตใจมันก็เจริญ ไม่ห่อเหี่ยว แต่เรายังจะคิดโน่นคิดนี่อยู่ มันก็อย่างว่านะเนี่ย ปลาก็เราจะคิดว่าอยากจะได้มัน มันไม่ได้ก็เราจะไปคิดมันทำไร วันไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางไปเสีย <laughs> วันไหนได้แล้วก็ค่อยเอา เครื่องมือเราก็มี โซนอกโซน่าอะไรเราก็มีครบหมด แต่บางทีเราหาลงไปจับลงไปในพื้นทะเลท้องทะเลมันก็ไม่มีปลา <laughs> หากินตามทะเลมันอยู่อย่างนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย ช่องทำมาหาแดก